ลูกค้าเป็นคนผมแข็งแล้วก็หัวโตๆนะครับ ถ้าไม่รู้วิธีตัดมันจะยากเนาะ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตัดผมแข็งนะครับ ตัดยังไงมันจะออกมาสวยงามนะครับ เหมือนในคลิปนี้เลยเนาะนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ผมแข็งนะครับ ชี้ออกมาแบบก็คือผมที่ตรงออกมาโดยตรงจากศีรษะเลย พุ่งออกมาโดยตรงเลยนะครับ เราจะใช้วิธีในการตัดให้มันเล็กลงนะครับ เพราะว่าหัวมันมีความใหญ่เนาะนะครับ เราจะตัดเล็กลงในลักษณะที่ต้องพอดีพอดีนะครับ ไม่สั้นเกินไปและก็ไม่ยาวเกินไปนะครับ พอดีในที่นี้นะครับ เราหมายถึงเขามาตัดกับเราหนึ่งเดือน มันจะเปลี่ยนทรง มันจะเสียทรงพอดี ทุกรอบเดือนจะกลับมาตัด นี่คือแนวคิดนะครับ อ่า เอาละครับ เมื่อเราได้แนวคิดตามที่ผมบอกไปแล้วเนาะนะครับ ว่าเราจะตัดผมให้เขาพอดีหนึ่งเดือนนะครับ ก็กะดูนะ กะดูนะครับ หนึ่งเดือนว่าหัวมันจะโตออกมาประมาณไหนนะครับ เป็นวิธีการนะครับ อันนี้ผมจะตัดด้านล่างให้ดูก่อน สิ่งที่ช่างใหม่ๆไม่รู้จะตัดด้านล่างแบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ มันก็จะเกิดความบานๆออกมานะครับ เมื่อเราตัดด้านล่างเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ด้านบนมันก็จะเริ่มบานออกมาแล้วเนาะนะครับ บานออกมาตรงไหนครับ บานออกมาตรงนี้เลย นี่นี่ครับ เริ่มบานออกมาแล้วเห็นไหม เพราะธรรมดาเลยเมื่อเราเซาะตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆ เซาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ด้านบนมันก็จะเด้งออกมานะครับ ช่างใหม่ก็จะเริ่มใจไม่ดีแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ผมมีวิธีการที่จะบอกว่าทำอย่างไรนะครับ เราก็เรารู้ปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากให้ลูกค้ามองเราเป็นมืออาชีพ ให้เราตัดตรงนี้ก่อน ตัดตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อยมาตัดตรงนี้ อันนี้คือวิธีที่ผิดทำให้ดูนะครับ จะได้เห็นว่ามันบานออกมาแบบนี้นะครับ อ่า ไปต่อกันนะครับ นะครับ นี่เราควรจะตัดตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาตัดด้านล่าง ตัดแบบนี้เลยนะครับ ไล่ไล่หวีนะครับ จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลยนะครับ ไล่หวีขึ้นไปแบบนี้เลยนะ อ่า แล้วปัญหาของเราก็จะหมดไปนะครับ ก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาไอ้ที่บานๆให้เห็น อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าเราต้อง ทำให้มันพอดี เวลาหนึ่งเดือนเขากลับมาตัดกับเรานะครับ เขาจะได้ความพอดี รอบเดือนพอดีนะ รอบเดือน หัวโตประมาณไหน ลองมองดูในกระจกนะครับ ลูกค้าแล้วก็ใส่ไอเดียเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ความพอดีนะ ลองฝึกดูอันนี้นะครับ กะดูนะครับ นี่ครับ ปาดให้ดีเลย เห็นไหม ก็จะไม่มีความบานออกมาแล้วนะครับ ในจุดนี้ไม่มีความบานมาแล้วเนาะ แล้วตรงนี้ก็เข้าทรงพอดี เพิ่มเติมไอเดียอีกนิดนึงนะครับ อย่าตัดตรงนี้ขาวเกินไป ถ้าเราตัดตรงนี้ขาวหมายถึงมันสั้นมากเกินไป ตรงนี้ก็จะบานออกมาอีกนะครับ ก็ตัดให้เป็นลักษณะความขาวที่นวลๆนะครับ อย่าขาวมากเนาะ แล้วก็ใช้กรรไกรฟันปลาครับ เก็บรายละเอียดไปนะครับ เพื่อให้มันละมุนขึ้นอีก อ่ะ อันนี้สำคัญเลยเวลาซอยฟันปลานะครับ อย่าซอยเข้าไปลึกนะครับ อย่าซอยเข้าไปลึก เพราะว่าถ้าเราซอยเข้าไปลึกเนี่ย ปลายผมมันจะชี้ออกมานะครับ ปลายผมมันจะชี้ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูตรงนี้นะ เนี่ย สมมติว่าเราซอยเข้าไปลึกนะครับ เนี่ย สมมติว่าเราซอยเข้าไปลึกนะ ปลายผมมันจะพุ่งออกมาในส่วนที่กรรไกรฟันปลามัน มันโดนไปแล้วมัน มันจะขาดไปไม่หมดทุกเส้นเนาะ ถ้าเราซอยเข้าไปลึกเกิน เอาเป็นว่าประมาณเซนหนึ่ง ถ้าเราซอยเข้าไปถึงเซนหนึ่งนะ ตรงนี้มันจะพุ่งออกมาให้เราเห็น แล้วก็มันจะไม่สวยงามเลยนะครับ เราต้องเอาปัตเตอร์เลียนมาปาดเก็บอีกรอบ เพื่อให้ปลายผมมันไม่ ไม่ชี้ออกมามากเกินไป ก็คือเราต้องเก็บงานหลายรอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำไงครับ ถ้าจะซอยแล้วจบเลยก็คือตัดเข้าทรงแล้วก็ซอยนิดเดียวนะ นิดเดียวก็ประมาณ กะเอาประมาณสักครึ่งเม็ดข้าวสารนะครับ อย่าเกินนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเกินนั้นปุ๊บความสวยงามหายทันทีเลยนะครับ ความสวยงามไม่มีเลยเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นไอเดียเนาะในการซอยผมนะครับ สำคัญมากเลยนะนะครับ อ่า เมื่อเราซอยได้ที่แล้วเห็นไหมครับ จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ได้ความพอดีนะครับ ได้ความพอดีแล้วก็ได้ความสั้นนะครับ ลักษณะความสั้นตามที่ลูกค้าอยากได้ หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนออกมา ก็เขาก็จะรู้สึกหัวโตและไม่เข้าทรงและก็มาตัดกับเรานะครับ อ่า นี่ก็เป็น ไอเดียนะ ไอเดียนะครับ วิธีการตัดผมแข็ง นี่ครับ ผมจะพยายาม ไม่ยาวมากสำหรับคลิปนะครับ นะ แล้วก็เรามาสังเกตดูนะครับ สังเกตดูอะไรครับ สังเกตดูด้านท้ายทอยเนาะ อ่ะ ด้านบนได้แล้วนะ ด้านบน นะครับ มีความโค้งมนนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีความสั้นนะครับ นี่คือวิธีการตัดคนผมแข็งนะครับ เราไม่สามารถที่จะตัดให้ไว้ให้เขายาวได้มาก มันจะไม่เข้าทรงนะ สำหรับคนผมแข็งชี้นะครับ ทีนี้มาดูไอเดียด้านหลังบ้าง ไอเดียด้านหลัง ไอเดียความสวยงามด้านหลัง ว่าเราจะวางระดับประมาณไหนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า เราไม่ควรจะตัดให้เขา ขาวเกินไปเนาะ ด้านข้าง ด้านหลังก็เหมือนกันครับ ด้านหลังก็ไม่ต้องขาวมากก็ได้ครับ ประมาณนี้นวลๆเนาะ เราจะเห็นรอยกัน มันจะสวยงามนะครับ แล้วก็ระดับทรงนี่ ได้หมดนะข้างหลังนะครับ เป็นรองทรงกลาง เป็นรองทรงสูงได้หมดนะครับ ดูที่รูปหัวลูกค้าว่า หัวป้อมหรือหัวยาวนะครับ ถ้าหัวป้อมเราก็ตัดประมาณรองทรงกลางเนี่ยกำลังสวยนะครับ อ่า นะ นี่คือไอเดียนะครับ ไอเดียนี่สำคัญมากเลยนะครับ ไอเดียนี่คือส่วนสำคัญมากเลยที่จะทำให้เราแบบ ทำงานได้แบบออกมาได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไอเดียเรา ไม่ คิดอะไรไม่ออกนะครับ มันก็จะทำให้ งานเราออกมาแล้วมันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็จะได้แก้งานไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีไอเดียสักหน่อย งานเราจะจบรวดเดียวเลยนะครับ อ่ะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับสำหรับคนที่ผมแข็งนะครับ จะจบคลิปแล้วนะ เราควรจะตัดให้เข้าทรง ตัดความยาวออกก่อนให้เข้าทรงนะครับ แล้วอย่าตัด ตรงนี้ สั้นเกินไป ตรงจรตรงนี้สั้นเกินไปนะครับ ถ้าเราตัดตรงนี้สั้นเกินไปนะ ถ้าเราตัดสั้นเกินไป มันก็จะทำให้ ข้างบนมันบานออกมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ อย่าตัดสั้นจนเกินไปนะครับ ถ้าตัดสั้นเกินไป ด้านบน จะเด้งออกมานะครับ ตัดให้เข้าทรง ซอยฟันปลาอย่าซอยลึก ถ้าซอยลึกผมชี้ขึ้นมาอีกนะครับ อ่า ให้ซอยประมาณครึ่งเม็ดข้าวสาร แล้วระดับกรอบทรง กรอบทรงคือความสูงต่ำ ให้ดูที่หัวลูกค้าเป็นหลักสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ หัวยาวเราควรจะตัดรองทรงสูงนะ หัวสั้นเราควรจะตัดรองทรงกลางรองทรงต่ำ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำวิธีการกะสัดส่วนมาให้ดูสำหรับคนที่กะไม่ถูกนะครับ ยืดหยุ่นตามหัวยังไง วิธีกะแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์และเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังสนใจวิธีการตัดผมอย่าง เขาเรียกว่าอย่างรวดเร็วนะ ถ้าเข้าใจพื้นฐานพวกนี้เราจะตัดผมเป็นอย่างรวดเร็ว ถ้าถูกใจมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ